เราทุกคน มีสิทธิ์เลือก เลือกที่จะพอเพียง เลือกที่จะสู้ชีวิต เลือกที่จะแบ่งปัน จากความสุขที่ได้รับ เลือกที่จะทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด แต่ถ้าเราลองมองอีกมุมหนึ่ง เราจะเห็นว่า ยังมีปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข เราเลือกที่จะยอมรับมัน หรือเมินเฉย และเมื่อไหร่คนไทยจะร่วมมือกัน ร่วมต่อต้านคอร์รัปชัน